โลกในยุคโลกาภิวัตน์ เราได้ยินมานานแล้ว Globalization หรือโลกาภิวัตน์หรือโลกไร้พรมแดน เราเข้าใจว่าการไร้พรมแดนหรือโลกาภิวัตน์นี้เป็นเรื่องทางเศรษฐกิจเป็นหลัก แต่จริงๆมันเป็นเรื่องทางการเมืองด้วยครับ วันนี้ เรามีพรมแดนที่เรียกว่าประเทศไทย เรามีพรมแดนทางการทหาร ทางการเมือง แต่จริงๆแล้ว ทางเศรษฐกิจ เราไม่สามารถจะมีเขตแดนเหล่านี้ปกป้องอะไรได้ด้วยระบบ Free Trade Area เป็นระบบที่เราจะทำตามใจเราเองไม่ได้เช่นจะตั้งกำแพงภาษี ถ้าตั้งเมื่อไหร่ก็เจ๊งเองครับเพราะโลกมันเปลี่ยนแล้ว แต่ปรากฏว่า โลกไร้พรมแดน มัน กำลังก้าวล่วงไปถึงระบบศาลด้วยครับ ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้หรือศาลไทยก็มีอำนาจในขอบเขตประเทศไทย ลองฟังเรื่องนี้ดู ศาลไทยที่ใช้อำนาจ สั่งขังเยาวชน แบบชนิดที่เรียกว่าขังลืมตามคำสั่งเบื้องบน ด้วยเพราะ ข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง วันนี้ก็ร้อนๆหนาวๆครับ ถามว่าร้อนๆหนาวๆเพราะอะไร เพราะโลกสมัยใหม่ สหประชาชาติเขามีธงนำเรื่องว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ว่าด้วยสิทธิของประชาชน เมื่อคุณพยายามจะ จีบปากจีบคอว่าเป็นประชาธิปไตยเป็นมีสิทธิรัก ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้น แต่คุณจับเขาขังโดยไม่ให้เขาประกันตัวสิทธิการประกันตัว คุณเพนกวินอานนท์คุณไม้ไผ่ดาวดินต่างๆเหล่านี้เป็นสิทธิที่สหประชาชาติเขารับรอง แล้วความผิดหนึ่งหนึ่งสองแค่พูดก็ติดตาราง โทษหนักยิ่งกว่าฆ่าคนตายนี่ หนึ่งหนึ่งสองจึงกลายเป็นผู้ร้ายในสายตา ของโลก อันนี้ท่านรู้ผมก็พูดไม่รู้กี่ครั้ง แต่อยากจะให้ประเทศไทยนั้นปรับตัว แน่นอนที่สุดการปรับตัวก็ให้ประชาชนเข้าใจก่อนปรับตัวกันก่อน ผมถึงบอกกับท่านช่วยกดไลค์ด้วยนะครับทุกครั้งที่ดู เพื่อให้คลิปของเรานี้กระจายไปถึงพี่น้องประชาชนได้มากที่สุด วันนี้ ผมมีเรื่องที่จะบอกความจริงว่า กษัตริย์ก็ถูกฟ้องได้ครับ อย่าเพิ่งว่ากษัตริย์ไทยถูกฟ้องไม่ได้นะ นั่นอยู่ในประเทศกะลาเท่านั้นแหละที่ฟ้องเขาไม่ได้ แต่โลกวันนี้มันก็บริสแล้วครับ นี่เป็นข่าวสำคัญ เดี๋ยวแอดมินจะเซิร์ชภาพข่าวกลายเป็นข่าวใหญ่ นั่นก็คือ เมียอดีตภรรยาของชีค ของกษัตริย์ดูไบ ที่ที่หย่ากันแล้ว แต่ว่ามีการกระทำ ที่ละเมิดก้าวล่วงสิทธิของเขา มีการข่มขู่คุกคามเขา ภรรยา ของ กษัตริย์ดูไบ ภาพที่ท่านเห็นนั่นแหละครับ ด้านซ้ายมือนะครับอันนั้นล่ะภรรยากษัตริย์ดูไบเขาฟ้อง เจ้าดูไบสามีเขา ที่ศาลอังกฤษครับ ศาลอังกฤษ ให้จ่ายค่าคุ้มครองเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ครับ ผมให้ท่านดูข่าวก่อนนะครับ ข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น เดี๋ยวจะเซิร์ชภาพมาเรื่อยๆครับให้ท่านดูว่าโอ้เป็นข่าวใหญ่ในต่างประเทศครับ เมียเจ้าฟ้องเจ้าครับ เมียเจ้าคนนี้ เธอชื่อ ชื่ออะไรเนาะ กษัตริย์เมียชื่อเจ้าหญิงฮายา กษัตริย์คือเชคมูฮัมหมัด กษัตริย์แห่งดูไบถูกเมียที่ชื่อ ฮายาฟ้องครับ ท่านดูข่าวตามภาพเลยนะครับ ซี เอ็น เอ็น ศาลสั่งให้ผู้ปกครองดูไบ ต้องจ่ายเงินให้อดีตภรรยาเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทไทย ในคดีฟ้องหย่าที่มีมูลค่าสูงสุด ในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ The Hill ครับฉบับต่อไป ศาลอังกฤษตัดสินให้ผู้ปกครองดูไบต้องจ่ายเงินให้ อดีตภรรยาเจ็ดร้อยยี่สิบแปดล้านดอลลาร์ เป็นค่ายุติฟ้องคดีหย่า ดับเบิลยู เอส ยู News ศาลตัดสินให้ผู้ปกครองดูไบต้องจ่ายเงินให้กับอดีตภรรยาเจ็ดร้อยยี่สิบแปดล้านดอลลาร์ เป็นค่ายุติคดีการฟ้องหย่า Time Time ของอิสราเอลก็ลงด้วยเหมือนกันนะเออ The Time of Israel ศาลอังกฤษตัดสินให้ผู้ปกครองดูไบต้องจ่ายเงิน ให้อดีตภรรยาเจ็ดร้อยยี่สิบแปดล้านดอลลาร์ เอ บี ซี News ผู้ปกครองดูไบต้องจ่ายเงินให้อดีตภรรยาเจ็ดร้อยกว่าล้านดอลลาร์ ซี บี เอส ลงข่าวเหมือนกัน New Channel ลงข่าวเหมือนกัน เอาหลักฐานมาให้ท่านดู ข่าวอะไรที่เกี่ยวกับเจ้าอย่าเพิ่งไปคิดเอ้ย ต้องเป็นเจ้าไทยเขาเลยดูลงข่าวกันเยอะไม่ใช่ครับ เอ้ย สื่อต่างประเทศแกล้งเจ้าไทยไม่ใช่หรอกครับ เรื่องเจ้าเนี่ยมันเป็นฮอตอิชชูของโลกอยู่แล้ว ยิ่งเจ้าทำ ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ยิ่งไปกันใหญ่ แล้วเจ้าก็คิดว่าฉันมีอำนาจอยู่ในประเทศ เธอทำอะไรฉันไม่ได้เขาก็ไปฟ้องที่ อังกฤษ ท่านคงเห็นรูปสองคนที่ผม อยู่ในฉากนะครับ คนหนึ่งคือยุวธิดา ที่หย่า ถูกหย่าแล้วทิ้งให้อยู่ในอเมริกาพร้อมลูกอีกสี่คน อีกคนหนึ่ง คือ แม่ของทีปังกร นะครับ ศรีรัตน์พระองค์เจ้าศรีรัตน์ ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ ถ้าเราเปรียบผมไม่ได้บอกว่าเอาเอาเรื่องของภรรยาของชีคของดูไบ มาเปรียบกับกษัตริย์ไทย แต่กำลังจะบอกกับ พี่น้องประชาชนว่า เรื่อง ที่ไม่ถูกต้องการใช้อำนาจโดยไม่ชอบธรรม เป็นเรื่องที่ในระบบโลกาภิวัตน์นั้นมันเคลื่อนไหวได้แล้ว และ ผมไม่ได้มายุว่าคุณยุวธิดา ต้องฟ้องรอสิบ ที่ทิ้งร้างไม่ใช่ครับ แต่การที่คุณยุวธิดาอยู่ลี้ภัยอยู่อเมริกามีสิทธิ์ฟ้องไหมมีครับ วันนี้ถ้าคุณยุวธิดาจะใช้สิทธิคล้ายๆกับเจ้าหญิง ที่ดูไบ ฟ้องฟ้องที่อเมริกานี่ได้เลยครับ ผมไม่ได้มายุให้ท่านฟ้อง แต่การที่ท่านไม่ฟ้องอาจจะมีเหตุหนึ่ง คือ ไม่อยากมีเรื่อง หรือสอง ที่บอกว่ารัชกาลที่สิบไม่ได้จ่ายเงินดูแลเลย อาจจะจ่ายเงินเป็นก้อนเบ้อเร่อมาให้เป็นระยะระยะ ไอ้ที่บอกว่า อยู่ตามยถากรรมนั้นอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ดังนั้น เคสเดียวกันอย่างนี้เนี่ย มันเริ่มกลายเป็นบรรทัดมาวัดดูว่า เหตุการณ์ทางการเมืองมันเป็นเพราะอะไร หนึ่ง เธอเองยอมโดยดุษฎีไม่ขอสู้รบ ตบมือด้วย สองหรือว่าเขาจ่ายจนอิ่มแล้ว จ่ายด้วยเงินภาษีของประชาชน หรือว่าจ่ายด้วยเงินของท่านเองอันนี้เป็นปัญหาอีก แต่ศรีรัตน์ มีหลักฐานชัดเจนตอนที่หย่า มีการเอาเงินจากสำนักงานทรัพย์สิน ซึ่งจริงๆในเวลานั้นยังไม่ได้โอนนะครับเพราะว่าอยู่ในรัชกาลที่เก้า มีการบันทึกทำจดหมายให้สำนักงานทรัพย์สินจ่ายเงินให้แก่ ศรีรัตน์สองร้อยล้าน ก็คือเงินของประชาชนนั่นแหละ แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าศรีรัตน์รู้สึกจะไม่ได้ใช้มั้ง <laughs> คือจ่ายให้แต่ไม่ได้ใช้ ดังนั้น เรื่องราวของ เจ้าหญิง ดูไบ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ผมจะสรุปข่าวสั้นๆให้ท่านทราบนะครับ แล้วก็ระหว่างสรุปนั้น ถ้าเป็นไปได้อยากจะเอาภาพข่าวมาโชว์เรื่องข่าวของ ดูไบมาโชว์ก็ได้ หรือว่าจะให้เห็นเจ้าหญิงทั้งสองฝั่งที่ถูกทิ้งร้างคนหนึ่งถูกทิ้งร้างจากเจ้าดูไบอีกคนหนึ่งถูกทิ้งร้าง จากรัชกาลที่สิบ ของไทย แล้วเราจะเห็นได้ว่าโลกโลกาภิวัตน์นี่ทำไมเขาบังคับกันได้ เพราะอะไรครับ เพราะทรัพย์สิน ของเจ้า ของผู้นำรัฐ เขาไม่ได้อยู่แค่ประเทศไทย ส่วนหนึ่งเขามาลงทุนที่เยอรมัน ส่วนหนึ่งมาลงทุนในต่างประเทศในรูปของการซื้อหุ้นต่างๆดังนั้นเมื่อถูกฟ้องในประเทศที่มีทรัพย์สินตั้งของผู้นำรัฐตั้งอยู่ก็สามารถบังคับได้นี่คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์ ความรวยมันขยายตัว และความรวยมันไร้พรมแดนเมื่อไร้พรมแดนทรัพย์สินก็ไปอยู่ในอังกฤษทรัพย์สินก็อยู่ในอเมริกาทรัพย์สินก็อยู่ในเยอรมัน ทุนลงอยู่ที่ฝรั่งเศส ถูกยึดได้หมดครับ ถ้าไม่จ่ายถูกบังคับคดีได้ คดีหย่า ครั้งใหญ่สุดเท่าที่เคยมี ในประเทศอังกฤษ ศาลสั่งให้เชคโมฮัมหมัดบินราชิด อัลมักตูม เจ้าครองนครดูไบของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ จ่ายเงินค่ารักษาความปลอดภัย หลังหย่า ให้เจ้าหญิงฮายาบินอัลฮุเซน อดีตภรรยาเป็นเงินกว่า ห้าร้อยล้านปอนด์ หรือประมาณ สองจุดสอง หมื่นล้านบาท ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า เจ้าหญิงฮายาซึ่งเป็นลูกคนละแม่ กับกษัตริย์อับดุลลาที่สองแห่งจอร์แดน ก็มีเชื้อสายจากเจ้าจอร์แดนนะครับ ได้หนีออกจากนครดูไบพร้อมกับลูกสองคนมายังลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยเธอได้ฟ้องหย่าต่อเจ้านครดูไบภายใต้กฎหมายชาริอะในปีต่อมา จากรายงานระบุว่าเจ้าหญิงฮายา เป็นผู้หญิงคนที่สามจากภรรยาทั้งหกคนของเชคมูฮัมหมัดที่หนีออกจากดูไบ เอ เชคมูฮัมหมัดนี่มีเมียหกคนนะครับ มีปัญหาหย่าก็เลยถูกฟ้อง แต่รัชกาลที่สิบนี่มีเท่าไหร่ท่านคิดเอาเองนะ หลังจากหลบหนีออกจากดูไบ มาแล้วนะครับ เชคมูฮัมหมัด ได้เขียนหนังสือ อาลัม เอ่ออะไรอาวรณ์ความรัก แต่เหมือนจะข่มขู่ โดยเขาใช้คำพูดว่าโอ้ที่รัก มันไม่มีสิ่งใดจะต้องพูดอีกต่อไป ความเงียบงันของเธอ ทำให้ฉันหมดแรง เธอไม่มีตำแหน่งแห่งหนกับฉันอีกต่อไป ฉันไม่สนใจแล้วว่าเธอจะอยู่หรือจะตาย อย่างนี้ไม่รู้อะไรรักหรือว่าขู่ ขู่ก็ไม่ทราบนะฮะ นี่เป็นข้อความที่ถูกระบุในในรายงานข่าวเข้าใจว่าเป็นข้อความที่สืบในพยาน ในในในศาลด้วย เงินจำนวนห้าล้านปอนด์จะครอบคลุมค่ารักษาความปลอดภัยให้แก่เจ้าหญิงฮายาตลอดชีวิต เขาเรียกร้องความปลอดภัยว่าเขาต้องมีเงินคุ้มครอง เพราะคุณขู่เขา เช่นเดียวกันกับค่าดูแลรักษาความปลอดภัยลูกทั้งสองของเชคมูฮัมหมัด อดีตภรรยาเจ้าหญิงฮายาอย่างอัลจาลิลา บินโมฮัมหมัด บินราชิดอัลมักตูมและเชคยา ซายิดบินโมฮัมหมัดบินราชิดอัลมักตูม รวมนี่คือลูกเขาสองคน รวมถึงการจ่ายเงินล่วงหน้าสามเดือน สองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ ต้องจ่ายล่วงหน้าก่อนนะหนึ่งจุดโดยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท ให้แก่ลูกเขาทั้งสองนี้ด้วย จากคำตัดสินของศาล สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนี้ชี้ว่า เชคมูฮัมหมัดต้องจ่ายค่ารักษาความปลอดภัยให้แก่เจ้าหญิงฮายาเนื่องจาก เชคมูฮัมหมัดเป็นภัยต่อเจ้าหญิงฮายา และลูกทั้งสองด้วยตนเองและทั้งสาม คนไม่ได้เจอกับ ภัยอันตรายอื่นใดนอกจากเป็นภัยจากอดีตสามี และพ่อของเขา มีหลักฐานเปิดเผยว่าเชคมูฮัมหมัดพยายามลักพาตัวลูกทั้งสองกลับไปยังดูไบ และยังได้ใช้ซอฟต์แวร์เพกาซัส ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่อนุญาตให้ใช้งานได้ เฉพาะแค่ในหน่วยงานของรัฐบาล เพื่อใช้การสอดแนมเจ้าหญิงฮายาและลูกทั้งสอง มีการบังคับให้ใช้ซอฟต์แวร์ตอนที่ เอาลูกไปอยู่ดูไบ แล้วก็เรื่องคล้ายๆกันนะครับ เจ้าหญิงฮายาถูก กษัตริย์ดูไบบอกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่วนตัวของเธอ โดยมีการเปิดเผยหลักฐานว่าเธอก็ต้องจ่ายเงินอีก หกเจ็ด ล้านปอนด์ ให้แก่เจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความปลอดภัยสี่คนที่เพื่อปิดข่าวความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่เธอมีกับ หนึ่งในเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้น มีการกล่าวหาว่า มีชู้ ก็เรื่องธรรมดาครับมนุษย์จะอย่างนี้แหละ ว่าจริงๆเป็นเรื่องของมนุษย์นะครับ เพียงแต่ว่านี่เป็นเรื่องของกษัตริย์ แล้วคนไทยเชื่อว่าเรื่องของกษัตริย์นั้น ศาลไทยจะคุ้มครองไม่มีใครกล้าฟ้องกษัตริย์ภายในประเทศไทย ผมเอาเรื่องนี้มาให้ท่านดูให้เห็นว่าโลกโลกาภิวัตน์นี้ กษัตริย์ไม่ว่าชาติไหนถูกฟ้องได้ทั้งนั้นครับ ดังนั้นเรื่องราวของยุวธิดา กับเรื่องราวของศรีรัตน์ ที่มีข่าวต่างๆนานานั้น ถ้าเธอจะใช้สิทธิการฟ้องร้อง ง่ายครับ วันนี้ถ้าศรีรัตน์ บินไปเยอรมัน แล้วไปฟ้องศาลเยอรมันรับรองได้ว่า ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหลักฐาน การถูกจับขังการข่มขู่มันมีรูปลงหนังสือพิมพ์มาก่อนแล้ว แต่ว่าจะกล้าไปหรือเปล่าเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็ยังฝันฝันเฟื่องเฟื่องว่า อาจจะมีอำนาจอยู่ในราชวงศ์ได้ ก็คงจะหวังลมแรงกับอำนาจในอนาคตก็ได้นะครับ หรืออีกทางหนึ่ง เมื่อในวังรู้ปัญหาอย่างนี้ อาจจะใช้ความระมัดระวังมากขึ้นจ่ายเงินให้เรียบร้อยก็เป็นไปได้อีกอันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่าแน่นอนครับข่าวเรื่องของ เจ้าหญิงฮาน่าฟ้องเจ้าครองรัฐนครดูไบหรือกษัตริย์ดูไบนี้ เป็นบทเรียนสำคัญให้เห็นว่าหนึ่ง โลกยุคใหม่นั้นศาลกรุณา ลืมตาออกนอกกะลาได้แล้ว เพราะ วันใดวันหนึ่ง เรื่องราวอย่างนี้จะปรากฏขึ้นได้ในต่างประเทศถ้าเงื่อนไขมันพร้อม สอง การกดขี่ ประชาชน ไม่ใช่เอาในครอบครัวฉันคุมได้หมด ส่วนใหญ่ส่วนเด็กๆไม่เป็นไร เป็นไปไม่ได้ครับโลกสมัยใหม่นี้ ศาลทุกประเทศ เขาพยายามจะขยายอำนาจ ในเรื่องของการคุ้มครองความเป็นมนุษย์มากขึ้น แล้วยิ่งมีสหประชาชาติรับรองเรื่องเหล่านี้ด้วย และหลายประเทศก็รับรองกฎบัตรสหประชาชาติด้วย การขยายตัวของสิทธิเสรีภาพการตัดแข้งตัดขาของอำนาจเผด็จการ มันมากขึ้นนะครับ ก็ขอฝากไปถึงพี่น้องคนไทยฝากไปถึงศาลในประเทศไทยด้วยนะครับ อย่าเที่ยวหลับหูหลับตาทำอะไรมันเลอะเทอะอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ